สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับ channel อืม channel ยังไม่คิดนะครับ แต่เดี๋ยวมาแน่นอนชื่อ channel นะครับแล้ววันนี้ อยู่บนดาดฟ้านะครับ ตึกเฉลิม แนะนำครับนี่ นะบรรยากาศ ดูไหมครับเห็นรู้ไหมครับ เห็นรู้ไหมครับ สีม่วงๆสวยๆครับสูงๆนี่ครับหอหอชมเมืองของสมุทรปราการเรานะครับ สวยมากครับผม อ๋อ นู่นครับไปอีกหน่อยนึงสะพานสะพานแขวนสะพานสลิงนะครับ เห็นไหม
คนตาผมยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่ครับ สมุทรปราการครับผมที่เที่ยวเยอะครับ
อาทิตย์นี้มีจะมีแผนไปไหนไหมครับ
ที่นี่ครับ ก็ว่าจะไป หาที่เที่ยวครับสมุทรปราการใครอยากใครมีที่เที่ยวสมุทรปราการดีๆก็ ลงไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม นี่ครับชมเมืองครับนี่ชมเมืองสมุทรปราการครับ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in.
นี่ครับ ก็ นะครับ นี่ครับผมเมืองสมุทรปราการครับ